Leeds United.
โรนัลดินโญ่
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ อ้าวบอลชนคานครับกระดอนกลับออกมาอีกครับ
ลุยส์ ซัวเรส
โอ้โหลูกนี้มันข้ามคานออกไปครับ
แดร็กซ์เลอร์
ลูกกลับไปที่ยูเลน ดรักซ์เลอร์
เซคิโอ ซัวเรส
คาร์ลนาบาสไปถึงบอลแบบสบายๆครับ และเขาก็ยิงเลยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ
อาร์ตูโร วิดาล เซคิโอ บุสเกต
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไปแย่งบอลกลับมาเป็นฝั่งของพวกเขาได้ครับ
ปิเก้ อาร์ตูโร วิดาล โรนัลดินโญ่ เนย์มาร์
บอลกลับไปที่เนย์มาร์
แดร็กซ์เลอร์
แม่ประสานและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห และเราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลฉลับผู้เล่นกองหลังออก
เตียโก ซิลวา
แม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ แม่ลูกนี้เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณเอดิสันครับ เขามีเวลาที่จะเทคตัวขึ้นมงแล้วก็มีเวลาที่จะมงเข้าไปได้อย่างสวยงามนะครับก็ถือว่าเป็น ลูกเตะมุมที่พวกเขาจบสกอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
เนย์มาร์ แดร็กซ์เลอร์ เนย์มาร์ โรนัลดินโญ่
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
โรนัลดินโญ่ ดิมาเรีย
เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้วเขามงลุ้นประตูเลยแหละครับ
อาร์ตูโร วิดาล
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ และดูนะครับเขายิงลูกนี้เข้าไปได้อย่างเฉียบขาดครับบอลพุ่งเรียดเสียบมุมประตูเข้าไปเลยนะครับผู้รักษาประตูพุ่งไปไม่ทันครับ
เฉียบครับ จบสกอร์ได้เฉียบขาดมากครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยนะครับเข้ามุมประตู ซัวเรส อังเกลดิมาเรีย
คีแลงเอ็มบัปเป้ครับพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวกะจะเจาะแนวรับไปให้ได้ครับ
โรนัลดินโญ่ แด็กซ์เลอร์
มาตอนนี้ดูนะครับจังหวะนี้เขายืนเหลื่อมจากกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน เขาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
ซัวเรส
และช่วงนี้มากินยอสเข้าสกัดหนักเลยครับ
ปิเก้ โรนัลดินโญ่
ผู้ตัดสินที่ 4 ชูป้ายทดเวลาแล้วนะครับทด 3 นาทีครับยังไม่แน่ครับยังต้องลุ้นกันต่อครับ ลูกนี้เขาอ่านจังหวะได้เยี่ยมเลยนะครับตัดบอลไปได้สวยครับ
ซัวเรส
ลูกนี้และเขาก็ยิงเลยครับเขาพย